โรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ใกล้บ้านกลายเป็นความหวังของผู้ปกครองชาวไทยและแรงงานข้ามชาติที่อาจจะมีรายได้น้อยนะครับและก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่ว่าโรงเรียนประเภทนี้ก็มีข้อจำกัดด้านงบประมาณกำลังครูและการเข้าไม่ถึงมาตรการช่วยเหลือ เนื่องจากเด็กจำนวนหนึ่งก็มีปัญหาเรื่องของสถานะบุคคล ติดตามจากรายงานครับ การแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่มผลัดกันรับประทานอาหารกลางวันเป็นการลดความแออัดของนักเรียน 155 คนในโรงเรียนบ้านหัวฝาย ตำบลเมืองเลน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ 90%ของนักเรียนเป็นลูกหลานของแรงงานข้ามชาติ กลุ่มชาติพันธุ์ และคนไทยที่มีฐานะยากจน ซึ่งต่างเลือกเข้าเรียนฟรีในโรงเรียนแห่งนี้ หลังวิกฤตโควิด -19 ทำให้รายได้ลดลง
อนาคตผมคิดว่าน่าจะเพิ่มมากขึ้นถ้าจะสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาเรื่องของโควิดนะครับ ยังมีอยู่ตรงนี้เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับพยายามนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับฟรีทุกอย่างไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องของเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนสมุดดินสอ
รายได้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะมาได้เท่าไหร่ฮะ
งานมันหายากเหรอครับ
ค่ะงานมันหายากมาได้ทำงานด้วยค่ะ กินมาไข่กุ้มมีลูกสี่คนอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าจบป.6 แล้วเดี๋ยวไปเรียนที่ไหนต่อวะ
เขาอยากเรียน
<laughs> ค่ะยังมีตังเตอร์วะ
แล้วเราบอกเขาว่าไงเรามั่นใจว่าเราจะมีตังค์ส่งเขาเรียนไหมครับ
ยังไม่มั่นใจ
แม้เด็กส่วนใหญ่ไม่มีสัญชาติไทย แต่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ครูจึงพยายามจัดการเรียนการสอนให้ดีที่สุด โดยงบประมาณที่จำกัดเพียงปีละ 100,000 กว่าบาท จำนวนนี้กว่าครึ่งเป็นเงินเดือนครูอัตราจ้าง ส่วนที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น การปรับปรุงอาคารเรียนอายุกว่า 80 ปีจึงต้องอาศัยเงินบริจาค ขณะที่การปรับปรุงห้องให้เพียงพอ ก็เป็นภาระของครูที่ต้องสำรองจ่ายไปก่อน ส่วนเงินอุดหนุนเด็กนักเรียนกลุ่มยากจนและยากจนพิเศษ ที่ผ่านมามีเด็กผ่านเกณฑ์ไม่ถึง 20 คน เนื่องจากขาดหลักฐานสำคัญ
ปีหนึ่งรัฐบาลก็ให้ชุดมาหนึ่งชุดถามว่ามันก็ไม่เพียงพอหรอกครับถามว่าของงบประมาณในการจัดสรรฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากไปถึงกสศว่าจะขอฝากดูแลเด็กที่เป็นติดจีนะครับต้องดูเรื่องของอายุเรื่องของ ชื่อเรื่องของนามสกุลถามว่า มันก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้วครับแต่ว่าทำยังไงได้เพราะว่านะครับมาอยู่ในโรงเรียนของเราแล้วเนี่ยเราก็พยายามจะนะครับจะดูแลเด็กให้ดีที่สุด
รองศาสตราจารย์อนบ พงษ์วาท ประธานคณะกรรมการบริหารภาคีเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปการศึกษา ให้ความเห็นว่าปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน และต้องอาศัยการบริหารจัดการที่เหมาะสม โดยภาคีเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปการศึกษา เตรียมปรับแผนการช่วยเหลือเยาวชนที่ขาดแคลนทุนการศึกษา ผ่านกองทุน 10 บาทในวิกฤตโควิด-19 โดยเฉพาะเกณฑ์พิจารณาให้ทุนและช่วงเวลาการระดมทุน หลังตลอด 3 ปีที่ผ่านมา สามารถระดมทุนได้กว่า 3 ล้านบาท และมีผู้ได้รับทุนมากกว่า 1,000 คน